อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะที่มันมักจะต้องมาหาพืชของเรานะคะก็คือเพลี้ยทีนี้ตรงนี้แหละค่ะคือปัญหานะคะคือปัญหาที่เราจะต้องมีตัวแก้ไขหรือตัวป้องกัน ก็คือบิวเรีย นะคะบิวเรียนะคะก็เป็นเชื้อที่เป็นเชื้อชีวภาพเช่นเดียวกัน นะคะเช่นเดียวกันแต่เขาก็จะต้องมีอาหารนะคะมีอาหารของเขา บิวเรียจะเจริญเติบโตได้นะคะเขาจะต้องกินข้าวโพดค่ะ บางคนนะคะบางคนอาจจะเห็นซังข้าวโพดนะคะซังข้าวโพดนะคะรู้จักนะคะก็คือแกนของข้าวโพดเนี่ยถ้าร่วงลงไปในดินโดนความชื้นหรือเม็ดข้าวโพดแก่ร่วงลงไปดินเจอความชื้นมันก็จะแตก แล้วก็จะเป็นขุย สีส้มๆอ่อนๆนั่นแหละค่ะคือสปอร์ของบิวเรียซึ่งเราไม่เคยรู้เลย ว่าไอ้สปอร์ตัวนั้นน่ะสามารถที่จะเป็นตัวที่ไปกำจัดหรือฆ่าเพลี้ยได้นะคะวันนี้เราจะทำกันง่ายๆถ้าเรามีเชื้อบิวเรียอยู่แล้วนะคะ เราจะเลี้ยงเขาด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพด เอาแป้งข้าวโพดมาเลยนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ซื้อมาจากตลาดนะคะแล้วก็มีน้ำนะคะมีน้ำเราจะละลายแป้งข้าวโพดนะคะลงไปในน้ำนะคะลงไปในน้ำแค่ไหนนะคะแค่ไหน บางคนอาจจะใช้แป้งข้าวโพดครึ่งกิโลนะคะบางคนอาจจะใช้1กิโลถ้าเผื่อว่ามีปริมาณพืชเยอะนะคะอาจจะใช้1กิโลนะคะหรือครึ่งกิโลอ่ะก็ได้นะคะอย่างนี้แล้วก็ใช้น้ำสะอาดนี่แหละค่ะละลายนะคะละลายแป้งข้าวโพดก็คือคนไปกับน้ำนะคะ จนเขาละลายขณะเดียวกัน เราจะมีหม้อนะคะที่ ตั้งไฟนะคะมีน้ำอยู่ในหม้อนั้นตั้งไฟนะคะตั้งไฟ เวลาที่น้ำเดือดแล้วนะคะเราจะใช้น้ำที่ละลายแป้งข้าวโพดแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเทลงไปในน้ำที่กำลังเดือดคือเราจะต้องต้มแป้งข้าวโพดนั้นให้สุกซะก่อนนะคะเราจะต้องต้มแป้งข้าวโพดนั้นให้สุกซะก่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะว่าเราจะทำยังไงตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วนะคะน้ำของเราเดือดแล้วเราจะลดไฟนะคะจากน้ำที่เดือดพล่านๆเราจะลดไฟให้เป็นไฟกลางนะคะให้เป็นไฟกลางนะคะให้เป็นไฟกลางแล้วเราก็จะโรยแป้งข้าวโพดตัวนี้นะคะที่เราผสมน้ำแล้วเนี่ยลงไปขณะเดียวกันคน นะคะขณะเดียวกันเราจะคน แป้งข้าวโพดไปด้วยนะคะ เราอาจจะไม่ต้องใช้จนหมดก็ได้ค่ะนะคะ หรือจะเทให้หมดก็ได้นะคะดูปริมาณน้ำของเรานะคะดูความเหมาะสมนะคะ เราจะให้เขาเดือดอีกนิดนึงนะคะให้เขาเดือดอีกนิดนึงอาจจะเพิ่มไฟนิดนึงนะคะเดี๋ยวนะน้ำตรงเนี้ยที่มีแป้งข้าวโพดก็จะเดือดนั่นคือแป้งสุก เราจะไม่ปล่อยจนกระทั่งว่านานมากจนกลายเป็นแป้งเปียกนะคะเราจะเอาแค่ว่าเดี๋ยวเขาจะเดือดอีกครั้งหนึ่งนั่นคือแป้งสุกแล้วนะคะแป้งสุกแล้วตัวนี้แหละค่ะจะเป็นอาหารนะคะที่เอาไปเลี้ยง ตัวเชื้อนะคะตัวเชื้อเพราะฉะนั้น ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นึงนี้ว่าถ้าเกิดเราสังเกตซังข้าวโพดที่ร่วงไปในดินและโดนความชื้นก็จะแตกสปอร์มาเป็นสีส้มนะคะนั่นก็คือว่า ตัวสปอร์หรือเชื้อตัวนี้แหละมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะแล้วพอมันได้ข้าวโพดเห็นไหมคะมันก็จะไปเกิดก็คือไปกินข้าวโพดนั้นแหละมันถึงเป็นขุยๆนะคะสีส้มๆนั่นคือสปอร์ของเขาเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเขากินข้าวโพดเราก็เลี้ยงเขาด้วยแป้งข้าวโพดซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายมากเพียงขอให้เรามีเชื้อเขาเท่านั้นเองนะคะมีเชื้อเขาไว้เชื้อเขาก็เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะเป็นรูปร่างนี้ทีนี้พอแป้งเดือดแล้วคือแป้งสุกแล้วปิดไฟนะคะปิดไฟ แล้ว เราจะไม่โรยเชื้อตัวนี้ลงไปขณะนี้เด็ดขาดเพราะเชื้อตัวนี้คือเชื้อชีวภาพที่มีชีวิต ถ้าเราโรยไปตอนนี้เชื้อตายหมดเลยนะคะเราจะต้องทิ้งแป้งข้าวโพดนี้ให้เย็นนะคะให้เย็นนะคะแล้วเราจะถ่ายแป้งข้าวโพดนี้นะคะไปใส่ภาชนะที่เราจะหมัก สมมติว่าแป้งข้าวโพดของเราที่เราต้มไว้เย็นแล้วอันนี้คือแป้งข้าวโพดนะคะที่เขาเย็นแล้วเขาจะเป็นน้ำแบบนี้นะคะเขาจะเป็นน้ำแบบนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนน้ำข้าวข้นๆนะคะเหมือนน้ำข้าวข้นๆก็คือแป้งข้าวโพดที่เราต้มไว้นะคะอันนี้เย็นแล้วพร้อมที่เราจะโรยเชื้อได้นะคะเราจะโรยเชื้อได้เราก็โรยไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะโรยไป2ช้อนโต๊ะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝานะคะเราจะไม่คนปิดฝานะคะ แล้วแค่เขย่าเบาๆเท่านั้น แค่เขย่าเบาๆเท่านั้นนะคะ เท่านี้เองทิ้งไว้ นะคะทิ้งไว้แต่ไม่ใช่แค่48ชั่วโมงเหมือนไตรโคเดอร์มาหรือ BT นะคะตัวนี้เราจะต้องทิ้งนานกว่านั้นคือเราจะต้องทิ้งไว้ถึง14วัน นะคะ14วันเชื้อจะเดินลงไปนะคะเชื้อจะเดินลงไปถึงแม้เราจะไม่คนเขาแต่เขาจะเดินลงไปเองแล้วเขาจะค่อยๆกินแป้งข้าวโพดนะคะกินแป้งข้าวโพดนี้ เวลาใช้ทำยังไง เราก็จะตักออกมานะคะตักออกมา มากแค่ไหนแค่ไหนก็ได้ค่ะเพราะไม่ได้มีส่วนผสมของกากน้ำตาลอะไรก็ตามที่เราเคยกล่าวว่า ถ้าไม่มีส่วนผสมของกากน้ำตาลเราจะใช้ผสมน้ำในปริมาณเท่าไหร่มากเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีปัญหานะคะยิ่งมากก็ยิ่งได้เชื้อเยอะ พอผสมน้ำเสร็จแล้วให้ถ่ายใส่ภาชนะที่เราจะไปฉีดพ่นหรือสเปรย์นะคะ ใช้กับอะไรใช้กับต้นไม้ที่มีหนอนได้ไหมไม่ได้ค่ะ ใช้กับต้นไม้ที่มีราได้ไหมไม่ได้ค่ะบิวเรียจะใช้อย่างเดียวคือต้นไม้ที่มีเพลี้ย หนอนชอนใบ ไรแดงแมงวีขาวนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการนะคะเก็บรักษาแล้วก็การขยายค่ะซึ่งพวกเราก็คงจะทำได้นะคะไม่ยากเลยนะคะก็ขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้การดูแลแล้วก็การป้องกันกำจัดศัตรูพืชค่ะ